อ่ะทุกคนไปกันต่อกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งตรงกับวันพุธเนาะ วันพุธขึ้นหกค่ำเดือนหนึ่งนะคะ วันนี้มี เลขเจาะสี่หลักนามสัตว์แล้วก็กำลังวันเจ็ดช่อง สูตรปลาตะเพียน สูตรปลาตะเพียนด้วยนะคะ พูดให้จบในคลิปนี้เลยเนาะ ถ้าใครตามสูตรปลาตะเพียนใครตามสูตรโบราณแล้วก็เลขเจาะสี่หลักฟังคลิปนี้ให้จบนะคะเพื่อนๆเผื่อจะเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัวเลขและนำไปใช้ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะคะเพื่อนๆตัวเลขอาจจะดูเยอะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วเก็บไปใช้ค่ะ อ่ะมาเริ่มกันจากอะไรดี อาจจะให้ดูกำลังวันเจ็ดช่องนะคะ ว่ามีอะไรที่คล้ายคลึงกับ อะไรที่คล้ายคลึงกับ แต่ละสูตรเนาะกำลังวันเจ็ดช่องมีอะไรที่คล้ายคลึงกับกับ แต่ละสูตรเนาะเออสูตรโบราณนะคะ เด่นโบราณวันนี้จะเป็นสี่สามสองหกลองเจ็ดเก้าค่ะทุกคนนะคะ ส่วนเลขเจาะ ส่วนเลขเจาะสี่หลักจะเป็นสี่สามสองหกลองมาเทียบกันดูสิว่าตารางกำลังวันเจ็ดช่องกับ แต่ละสูตรมีอะไรที่คล้ายคลึงกัน นะคะ เพื่อนๆชอบก็เก็บนำไปใช้ ทีนี้มาดูสูตรปลาตะเพียนนะคะ สูตรปลาตะเพียนก็จะมี ตามภาพเลยนะคะ สูตรปลาตะเพียนแถวแรกแถวแรกมีสองสี่สามหกเอ๊ะทำไม มันคล้ายกับ เลขชนกันอีกแล้วนะคะ ลักษณะเลขชนกันแบบนี้เราก็จะมองเป็นตัวที่โดดเด่นเนาะ อ่ะส่วนเลขคู่ของสูตรปลาตะเพียนก็จะมีสองหกสามหกเดี๋ยว ภาพเต็มจะให้ดูในคลิปดีกว่าเนาะสำหรับแต่ละสูตรของแอดมินภาพเต็มดูในคลิปนะคะ อันนี้ในคลิปนี้จะสรุปเป็นตัวเลขให้ดูกระชับขึ้นเนาะ ส่วนรายละเอียดแต่ละสูตรดูใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะคะ ส่วนอ่ะเรามาดูพร้อมกันดีกว่าระหว่างกำลังวันเจ็ดช่องสูตรปลาตะเพียน แล้วก็ สูตรโบราณนะมีตัวเลขตัวไหนที่คล้ายกันบ้างนะคะ เจาะที่สี่หลักจะเป็นสี่สามสองหกเนาะอ่าลองจะเป็นเจ็ดเก้านะคะทุกคนเลขรองนะคะ อ่ะใครชอบก็เก็บนำไปใช้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆหมานๆปังๆค่ะ ทุกคนสำหรับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนวันพุธนะคะ ข้างขึ้น วันพุธข้างขึ้น อ่าครั้งที่แล้วก็เป็นวันจันทร์ข้างขึ้นนะคะ เลขเด่นอยู่ที่สองสี่นะคะสองสี่อะไร สองสี่ห้าหนึ่งนะคะเลขเจาะสี่หลักสองสี่ห้าหนึ่งมา มาสองกับหนึ่งตัวตัวแรกกับตัวสุดท้าย <laughs> แอดมินก็ชอบที่ห้าหนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดเอาสองหนึ่งนะคะ มีไม่กี่ท่านนะที่เข้ามาคอมเมนต์ตัดเอาสองหนึ่งนะคะ อืม ก็ถือว่า เออโชคดีไปเนาะสำหรับคนที่ตัดเอา สี่หลักจะมาสองหลักครั้งที่แล้วเนาะมาดูวันที่ยี่สิบหกวันพุธนี้สี่หลัก เอ่อจะมากี่หลักนะคะสี่หลักของเราก็จะมีอะไรนะสี่สามสองหกนะคะสี่สามสองหกคอยดูว่าจะมากี่หลักนะคะเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไร ถ้าชอบก็เก็บไปใช้นะคะเพื่อนๆถ้าตัวเลขเยอะเลื่อนผ่านค่ะถ้าไม่ชอบแนวทางแบบนี้นะคะเลื่อนผ่านนะคะไม่ว่ากันเนาะ อันนี้กว่าจะคำนวณได้ก็ใช้เวลาอยู่มีสูตรนะคะมันมันคำนวณตามสูตร แต่ถ้าให้ชอบส่วนตัวเลยแอดมินชอบสี่สามนะคะวันนี้ ความชอบส่วนตัวคือสี่สามนะคะเพื่อนๆชอบคู่ไหนคะทั้งหมดนี้ อ่าหวังว่าทุกคนจะมีโชคสมหวังกันนะคะขอให้ทุกคนมีโชคค่ะอยากให้ทุกคนมีโชคสมหวังมีความสุขทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ